ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะการท่องเที่ยวในหลายภูมิภาคของประเทศไทยเราก็น่าสนใจมากๆ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะไปท่องเที่ยวในช่วงของ high season โดยเฉพาะทะเลอันดามันนะคะอย่างภูเก็ตกระบี่พังงาเนี่ยคึกคักมากๆเลยทีเดียวก็ควบคู่ไปกับการรักษาความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่จังหวัดกระบี่นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะผู้ปฏิบัติงานที่ประจำอยู่ท่าเทียบเรือแล้วก็จุดบริการประชาชนค่ะ สร้างความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยในห่วงของเทศกาลปีใหม่นี้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะ นายอังกูลศรีลาเทวกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตามแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางทะเลช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่บริเวณท่าเทียบเรืออุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีพร้อมพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการนำเที่ยวตรวจความพร้อมของเรือท่องเที่ยวโดยเฉพาะอุปกรณ์ความปลอดภัยประจำเรือตามที่กรมเจ้าท่ากำหนดค่ะรวมทั้งการปฏิบัติตามมาตรการประกาศของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีและก็ต่อเนื่องด้วยการตรวจเยี่ยมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีด้วยค่ะซึ่งดำเนินไปที่พื้นที่ของบริเวณหาดนพรัตน์ธารานะคะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานค่ะในห่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ซึ่งในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กรมอุทยานแห่งชาติค่ะก็ได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมเข้าเที่ยวชมอุทยานสำหรับชาวไทยนะคะก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะยังคงเก็บค่าบริการในอัตราปกติซึ่งในแต่ละวันนะคะมีนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า ห้าพัน คนและจากข้อมูลของททท.สำนักงานกระบี่คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศค่ะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกระบี่ประมาณ หกหมื่น คนทำให้มีรายได้ประมาณกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท